สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาดูตัวละครที่กลับมาจากยุคอดีตทั้งหมดภายในเรื่องกันนะครับว่ามีใครกันบ้างซึ่งตัวละครที่กลับมาจากอดีตเนี่ยก็เป็นตัวละครเหมือนอวตารเคยมีชีวิตในยุคอดีตจะยุคพันปี500ปี400ปีก่อนแต่ว่าตายไปแล้วก็กลับมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับซึ่งถามว่ากลับมาได้ไงในเรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกแบบชัดเจนแบบ 100% นะว่าวิธีการในการที่คนพวกนี้กลับมามันเป็นยังไงแต่มีบอกแค่ว่าคนที่กลับมาเนี่ยล้วนแต่เคยทำสัญญากับเคนจาคุหรือไม่ก็เคยถูกเคนจาคุเนี่ยทำเป็นวัตถุต้องสาปอะไรบางอย่างแล้วก็เอามาปลุกคืนชีพในยุคปัจจุบันหรือว่าในภาคเกมคัดออกนั่นเองนะครับโดยคนแรกครับก็จะเป็นท่านเทนเกนซึ่งท่านเทนเกนไม่ได้เป็นนักคุณไสยที่กลับชาติมาเกิดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นนักคุณไสยที่อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยอดีตจนมาถึงปัจจุบันเลยนั่นเองซึ่งยุคสมัยที่ท่านเทนเกนอยู่เนี่ยก็คือยุคสมัยนาระนะครับซึ่งเป็นยุคก่อนของสุคุนะอีกสุคุนะเนี่ยอยู่ยุคสมัยเฮอันใช่ไหมครับส่วนท่านเทนเกนน่ะอยู่นาระก็คือมาก่อนสุคุนะนั่นเองนะครับท่านเทนเกนในยุคนั้นเนี่ยเหมือนเป็นคนเผยแพร่หลักคำสอนเกี่ยวกับวิชาคุณไสยให้กับนักไสยเวทในยุคนั้นคือในยุคนั้นมันยังไม่ค่อยมีนักไสยเวทเยอะมากหรืออาจจะยังไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่ว่าท่านเทนเกนเนี่ยเป็นคนเผยแพร่แล้วก็เทศนาสั่งสอนนักคุณไสยในยุคนั้นหรือว่ายุคแรกเลยนั่นเองนะครับพร้อมๆกับการมาของศาสนาพุทธนั่นเองซึ่งสาเหตุที่ทำให้ท่านเทนเกนมีอายุยาวนานจนมาถึงปัจจุบันได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าท่านเทนเกนเป็นผู้ใช้คุณไสยที่มีอาคมอมตะนั่นเองก็คือไม่มีวันตายแต่ว่าไม่ใช่แบบโดนฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะคือโดนฆ่าก็ตายแต่แค่อายุไขเนี่ยมันเป็นอมตะนั่นเองนะครับทุกๆ500ปีท่านเทนเกนจะมีพิธีกรรมในการหลอมรวมเข้ากับร่างเซโชไทหรือว่าร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวนะครับเพื่อทำให้ร่างของท่านเทนเกนเนี่ยมันไม่กลายพันธุ์นั่นเองแต่ว่าในปัจจุบันท่านเทนเกนก็กลายพันธุ์ไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้หลอมรวมกับร่างเซโชไทซึ่งหลังจากกลายพันธุ์เนี่ยก็เป็นสภาพแบบที่เราได้เห็นนั่นเองนะครับเป็นเหมือนครึ่งมนุษย์ครึ่งคำสาปซึ่งความสำคัญของท่านเทนเกนในโลกคุณไสยเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะมากๆนะครับแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคุณไสยเลยท่านเทนเกนเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยที่มีวิชาในการควบคุมม่านบาเรียเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับคือทั่วประเทศญี่ปุ่นว่าจุดสำคัญสำคัญขององค์กรไสยเวทต่างๆเนี่ยก็จะมีม่านพลังคอยปกปักคุ้มครองอยู่นั่นเองแล้วก็เป็นเหมือนองค์ความรู้ของนักคุณไสยตลอดพันกว่าปีที่เก็บสะสมมาด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าม่านพลังของท่านเทนเกนถูกปิดลงเนี่ยองค์ความรู้ของนักคุณไสยก็จะหายไปเลยนะครับอันนี้คือความสำคัญของท่านเทนเกนนะครับก็เลยทำให้ท่านเทนเกนเนี่ยจะไม่ออกมาพบปะกับผู้คนถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ออกเลยนะครับจะเก็บตัวอยู่เงียบมากๆหรือว่าให้ปลอดภัยที่สุดนั่นเองคนต่อมาก็จะเป็นเคนจาคุซึ่งเคนจาคุก็เป็นนักคุณไสยที่มีอาคมในการย้ายร่างได้นะครับซึ่งประวัติความเป็นมาของเคนจาคุในยุคสมัยอดีตนะอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีความเป็นมายังไงแต่เท่าที่เรารู้เนี่ยก็คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคนจาคุเนี่ยมันอาศัยการเอาชีวิตรอดในการย้ายร่างไปอยู่คนนู้นทีคนนี้ทีตามแต่ละยุคสมัยนะครับทำให้มันเนี่ยมีอายุยืนแล้วก็อยู่ยาวมาถึงจนยุคปัจจุบันเลยโดยคนที่เคยถูกเคนจาคุครอบงำร่างกายเนี่ยเท่าที่เรารู้ในตอนนี้นะครับคนแรกก็จะเป็นเมื่อ 400 ปีที่แล้วเป็นชายหนุ่มที่มีผมยาวหางม้าแต่ว่าเป็นใครไม่รู้นะครับคนต่อมาก็จะเป็นโนริโทชิคาโมะผู้ใช้คุณไสยจากตระกูลคาโมะที่ได้ชื่อว่าเป็นนักคุณไสยที่ชั่วช้าที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็มีคาโอริอิตาโดริหรือว่าแม่ของอิตาโดริยูจินั่นเองนะครับและสุดท้ายล่าสุดเลยก็จะเป็นเกะโทซุงุรุซึ่งเคนจาคุก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สร้างความปั่นป่วนให้กับโลกคุณไสยมากที่สุดในยุคปัจจุบันแล้วนะครับเขาเป็นคนทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฟื้นคืนชีพคนจากอดีตให้กลับมาสร้างเกมคัดออกปลุกพลังคนยุคปัจจุบันอะไรต่างๆเนี่ยก็ล้วนมาจากเคนจาคุส่วนคำถามว่าเคนจาคุปลุกคนจากอดีตกลับขึ้นมาได้ยังไงในเรื่องยังไม่มีบอกรายละเอียดออกมามีบอกแค่ว่าเหมือนเคนจาคุเนี่ยมันไปคุยตกลงทำสัญญากับคนในอดีตนะครับว่าถ้าเกิดตายไปแล้วนายเนี่ยจะได้กลับมาสู่ยุคปัจจุบันซึ่งคนพวกนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยกลับมาได้ยังไงแต่พวกเขาเนี่ยเหมือนสัมผัสได้ว่าพวกเขากลายเป็นวัตถุต้องสาปอะไรบางอย่างซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับกรณีของพวกคันคำสาปโจโซนะครับที่กลายเป็นวัตถุต้องสาปพอเอาวัตถุต้องสาปไปให้คนในยุคปัจจุบันกินเนี่ยวัตถุต้องสาปมันก็จะกลืนกินคนยุคปัจจุบันแล้วก็กลายเป็นร่างอวตารของคนยุคอดีตอะไรประมาณนี้นั่นเองคนต่อมาครับก็จะเป็นราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะซึ่งสุคุนะก็เป็นนักคุณไสยจากยุคสมัยเฮอันนะครับซึ่งสุคุนะเดิมทีเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับแล้วค่อยกลายเป็นวิญญาณคำสาปซึ่งถามว่าเป็นวิญญาณคำสาปได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกับท่านเทนเกนก็คือเกิดการกลายร่างกายพันธุ์อะไรบางอย่างก็เลยทำให้จากเป็นมนุษย์กลายเป็นวิญญาณคำสาปหรือว่าอาจจะเป็นกรณีเหมือนแบบลิกะหรือว่าพวกนาโอยะที่ตายไปตอนเป็นมนุษย์แล้วก็กลับมาเป็นวิญญาณคำสาปอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับสุคุนะในตอนที่เป็นวิญญาณคำสาปเนี่ยเขาก็เป็นราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะเลยใช่ไหมแข็งแกร่งมากๆนะครับในยุคสมัยอดีตเนี่ยได้มีการบอกว่าสุคุนะต่อสู้กับพวกนักคุณไสยยุคทองในยุคนั้นนะครับพวกฆ่าขุนพลตระกูลฟูจิวาระตระกูลสึกาวระมิจิสเนะนักฆ่าขุนพลเงาอะไรต่างๆเนี่ยลุมสุคุนะแต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถเอาสุคุนะอยู่นะครับโดนสุคุนะเนี่ยจัดการเรียบเลยซึ่งจาก part การย้อนอดีตสั้นๆของสุคุนะเนี่ยเราจะเห็นว่าสุคุนะมันเหมือนเป็นเทพอะไรแบบนี้เลยนะที่ไปกินข้าวฟรีไปกินเครื่องเส้นตามหมู่บ้านต่างๆที่มีเทศกาลไหว้ข้าวอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไปกินนะครับให้คนพวกเนี้ยถวายข้าวถวายอาหารให้มันก็คือเป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่มากๆในยุคนั้นเลยแต่ถามว่าสุคุนะตายได้ยังไงเก่งขนาดนี้ซึ่งในเรื่องมีการบอกจากตัวละครนางฟ้านะครับซึ่งอาจจะเป็นแค่การคาดเดาจากนางฟ้าก็ได้ก็คือนางฟ้าเนี่ยบอกว่าสุคุนะเนี่ยมันตกลงกับเคนจาคุทำสัญญากันให้เคนจาคุตัดแบ่งดวงวิญญาณของมันไว้ที่นิ้วแล้วก็กลายเป็นวัตถุต้องสาปนะครับแล้วก็ค่อยคืนชีพสุคุนะอีกทีหนึ่งในยุคปัจจุบันนั่นเองซึ่งการคืนชีพสุคุนะเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากนักคุณไสยทุกคนที่เคนจาคุคืนชีพให้นะครับคือนักคุณไสยทุกคนเนี่ยวัตถุต้องสาปมันจะไม่เลือกภาชนะคือเอาวัตถุต้องสาปไปใส่กับร่างมนุษย์คนไหน มันก็จะเกิดการอวตารขึ้นแต่ว่าสุคุนะเนี่ยวัตถุต้องสาปมันเลือกภาชนะนั่นเองก็เลยทำให้เคนจาคุต้องสร้างภาชนะเพื่อมารองรับสุคุนะและภาชนะคนนั้นก็คืออิตาโดริยูจินั่นเองแล้วคนต่อมาครับก็จะเป็นอุราโอเมะนักคุณไสยยุคเดียวกันกับสุคุนะนะครับซึ่งอุราโอเมะเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ข้างกายตัวติดกับสุคุนะตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนเสมียนรับใช้ข้างกายสุคุนะอะไรประมาณนี้คอยจัดแจงทุกอย่างให้กับสุคุนะนะครับผมแล้วก็มีความซิมเชิดชูสุคุนะแบบมากๆนะครับใครมาพูดจาหยาบคายเข้าใกล้สุคุนะเนี่ยคือแบบฆ่าตายได้เลยโดยตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าอุราโอเมะเป็นนักคุณไสยที่อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยพันปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันหรือว่าเป็นคนที่ทำสัญญากับเคนจาคุแล้วค่อยถูกเคนจาคุชุบชีวิตกลับมาในยุคปัจจุบันเพราะว่าถ้าเกิดอุราโอเมะเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ควรมีอายุยืนยาวมาเป็นพันๆปีใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่มันจะมีอายุยืนยาวได้เนี่ยก็ต้องเป็นอย่างท่านเทนเกนหรือว่าอย่างไอเคนจาคุที่มันย้ายร่างไปอยู่คนนู้นคนนี้ผมเลยคิดว่าอุราโอเมะอาจจะทำสัญญากับเคนจาคุแล้วก็ให้เคนจาคุเนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมาในยุคที่สุคุนะกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นกรณีที่เธอได้แช่แข็งตัวเองมาเป็นพันๆปีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอาคมของอุราโอเมะมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมครับอาจจะแช่แข็งตัวเองเพื่อรอเวลาให้สุคุนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้แค่การคาดเดานะสาเหตุจริงๆที่ว่าทำไมเธอถึงอยู่ยาวนานมาเป็นพันปีได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอเนื้อเรื่องเปิดเผยต่อไปคนต่อมาครับก็จะเป็นโยโรสุซึ่งโยโรสุก็เป็นคนจากยุคสมัยเฮอันเหมือนกับสุคุนะนะครับซึ่งโยโรสุเนี่ยเธอเป็นคนที่มาจากเมืองไอสุความสามารถของเธอก็คือการสร้างนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเธอก็ยังไม่ค่อยเข้าใจพลังของเธอมากนักนะครับเธอก็ประยุกต์ใช้พลังของเธอมาเรื่อยๆแล้วก็ไปต่อสู้กับพวก5ขุนพลเงาของตระกูลฟูจิวาระแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับก็เลยทำให้ทางตระกูลฟูจิวาระเนี่ยยกย่องเธอนะครับเอาเธอมาอยู่ในเมืองหลวงเฮอันแล้วก็เหมือนแบบแต่งตั้งตำแหน่งอะไรแบบนี้ให้เธอเธอก็เลยได้ใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในเมืองหลวงนั่นเองจนกระทั่งเธอได้พบกับสุคุนะมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกตกหลุมรักชายคนนี้มากๆนะครับเพราะเธอรู้สึกว่าสุคุนะเนี่ยเป็นคนที่มีความว่างเปล่าในตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าสุคุนะแข็งแกร่งเกินไปจากแววตาที่เธอมองเข้าไปเนี่ยเธอรู้สึกว่าสายตาของชายคนนี้มีความว่างเปล่าแล้วเธอเนี่ยก็อยากจะเป็นคนไปเติมเต็มตรงนั้นให้นะครับเธอได้บอกกับอุราโอเมะว่าออกไปเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปยืนทำหน้าที่ตรงนั้นแทนเธอเองแต่สุดท้ายก็ได้ถูกสุคุนะฆ่าตายไปแล้วก็ได้กลับมายังยุคปัจจุบันนะครับผมจากการอวตารร่างโดยเคนจาคุโดยคนที่เธอได้อวตารร่างเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคนคนนั้นก็คือฟูชิงโรซึมิคิหรือว่าพี่สาวของเมงูมินั่นเองเธอเนี่ยได้ยึดร่างของพี่สาวเมงูมิแล้วก็กลับมายังยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้กับสุคุนะอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่สามารถเอาชนะสุคุนะได้นะครับแต่ว่าก่อนที่เธอจะตายเนี่ยเธอก็ได้สร้างอาวุธชิ้นหนึ่งให้กับสุคุนะซึ่งอาวุธชิ้นนั้นมีชื่อว่าคามูโทเกะนั่นเองเป็นการสร้างด้วยชีวิตของเธอแล้วก็ความรักของเธอทั้งหมดที่มีต่อสุคุนะนั่นเองแล้วคนต่อมาครับก็จะเป็นคาชิโมะฮาจิเมะซึ่งฮาจิเมะก็เป็นนักคุณไสยจาก 400 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเขาเป็นนักคุณไสยที่แข็งแกร่งมากๆในยุคนั้นเรียกได้ว่าหาตัวจับไม่ได้เลยออกไปต่อสู้กับใครก็เอาชนะหมดนะครับตามหาคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับตัวเองแต่ว่าก็ไม่เจอคนที่สามารถต่อกรกับเขาได้เลยจนเขาเนี่ยก็อยู่นานมาจนแก่แล้วก็ป่วยอะไรแบบนี้เลยนะซึ่งโดยปกติแล้วโลกคุณไสยเนี่ยการที่จะมีอายุอยู่นานจนแก่เฒ่าได้เนี่ยมันน้อยมากๆนะครับนอกจากจะเป็นคนที่ไม่ได้ออกไปทำงานแบบภารกิจต่อสู้เบื้องหน้าเลยขนาดนั้นแต่ว่าฮาจิเมะเนี่ยเขาตามหาคู่ต่อสู้มาตลอดแต่ว่าเขาไม่เจอเลยนะครับซึ่งจริงๆในยุคนั้นมันก็มีอีกหนึ่งคนที่อาจจะสูสีกับฮาจิเมะนะครับแต่ว่าไม่ได้เจอกันก็คืออิชิโกริริวแต่ว่าในตอนนั้นฮาจิเมะเนี่ยเขาแก่แล้วนะครับเขาคิดว่าเขาคงไม่เจอคนที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาแล้วจนกระทั่งเคนจาคุได้เข้ามาชวนฮาจิเมะว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีคนที่แข็งแกร่งมากๆกลับมาเกิดใหม่ซึ่งฮาจิเมะก็ได้ถามนะครับว่าเป็นใครแล้วคนที่เก่งที่สุดที่นายรู้จักเนี่ยเป็นใครเคนจาคุก็ได้บอกว่าสุคุนะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเคยเห็นมาแล้วก็เลยทำให้ฮาจิเมะตอบตกลงกับเคนจาคุนะครับว่าเขาจะกลับมาเกิดใหม่ยังยุคปัจจุบันเพื่อต่อสู้กับสุคุนะนั่นเองแล้วเขาก็ได้สู้กับสุคุนะจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่มันก็ทำให้ฮาจิเมะเนี่ยได้เติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจที่เขารู้สึกมาตลอดว่าไม่มีใครเก่งกว่าเขาเลยแล้วคนต่อมาก็จะเป็นอิชิโกริริวซึ่งริวเป็นนักคุณไสยเมื่อ 400 ปีที่แล้วยุคเดียวกับฮาจิเมะนะครับซึ่งริวเนี่ยอาศัยอยู่ที่มิชิโนกุแดนสุขาวดีของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นพอสมควรจากการที่เขาเกิดมามีพลังงานคำสาปพลังไสยเวทมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งเคนจาคุเนี่ยมันก็เคยไปบอกกับฮาจิเมะนะครับว่ามันมีข่าวลือว่ามีคนที่แข็งแกร่งอยู่ที่มิชิโนกุแต่ว่าฮาจิเมะในตอนนั้นก็แก่แล้วนะครับคิดว่ามันไกลเกินไปกว่าเขาจะเดินทางไปถึงเนี่ยเขาก็คงตายก่อนแล้วก็คือเหมือนริวกับฮาจิเมะเนี่ยอยู่ในยุคเดียวกันก็จริงแต่ว่าในตอนนั้นริวเนี่ยเหมือนจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ว่าฮาจิเมะคือแก่แล้วก็เลยไม่ได้เจอกันนั่นเองคือไม่รู้นะครับว่าในยุค 400 ปีที่แล้วเนี่ยคนเก่งมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าขนาดริวเนี่ยก็คือมีความรู้สึกเหมือนกับฮาจิเมะเลยเขาต่อสู้กับคนมากมายแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครสู้เขาได้แม้ว่าเขาจะมีผู้หญิงมากมายมีเงินทองมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกพอใจกับชีวิตของเขาเลยนะครับก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่เขากลับมาเกิดใหม่ในยุคปัจจุบันเพื่อหาคู่ต่อสู้หรือว่าที่เขาเปรียบเทียบเป็นขนมเค้กที่เป็นชิ้นพิเศษชิ้นอร่อยของเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองซึ่งในปัจจุบันเขาก็เจอเค้กชิ้นนั้นแล้วนะครับเค้กชิ้นนั้นก็คือโอคุสึโยตะนั่นเองเขาได้สู้กับโยตะแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับโยตะไปนะครับและก็ไปเจอกับสุคุนะด้วยแล้วก็ถูกสุคุนะจัดการในภายหลังนั่นเองคนต่อมาครับก็จะเป็นอุโรทาคาโกะซึ่งทาคาโกะก็เป็นนักคุณไสยจากยุคพันกว่าปีที่แล้วเหมือนกันนะครับก็น่าจะอยู่ในสมัยเฮอันเหมือนกับสุคุนะนั่นเองซึ่งทาคาโกะเนี่ยเธอเป็นหัวหน้าแผนกอาทิตย์จันทราและดวงดารานะครับซึ่งแผนกนี้เนี่ยเป็นเหมือนแผนกที่ทำงานให้กับตระกูลฟูจิวาระเป็นเหมือนเงา คอยทำงานเบื้องหลังทำงานด้านมืดให้กับฟูจิวาระพวกฆ่าคนอะไรแบบนี้ ซึ่งคนที่อยู่ในแผนกนี้เนี่ยคือต้องใช้ชีวิตแบบยากลำบากนะครับไม่มีแม้แต่ชื่อของตัวเอง ถูกอบรมฝึกฝนมาอย่างทรมานยากลำบากแสนเข็ญอะไรแบบนี้เลยนะแต่ทว่าทาคาโกะเนี่ยเธอก็มีความจงรักภักดีต่อหน้าที่และตำแหน่งที่เธอทำแต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีใครบางคนมาตั้งชื่อให้เธอเพื่อเป็นการเหมือนโยนความผิดทุกอย่างให้กับเธอนะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยไปลอบสังหารคนภายในแผนกคนภายในตระกูลอะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเหมือนคนทรยศกลายเป็นแพะรับบาปของการลอบสังหารครั้งนี้ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเกลียดตระกูลฟูจิวาระมากๆ แล้วก็อยากจะได้ชีวิตใหม่นะครับก็เลยได้ทำสัญญากับเคนจาคุแล้วก็ได้มาสู่ยุคปัจจุบันในภาคเกมคัดออกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอนั่นเอง แล้วคนต่อมาครับก็จะเป็นดูดาวระซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่อวตารร่างเป็นครั้งที่2นะครับได้มีการบอกว่าเขาเนี่ยเคยควบคุมเกาะญี่ปุ่นให้อยู่ในอายัดของตัวเองเมื่อครั้งสงครามกลางเมืองวะด้วยตัวคนเดียว โดยเขาสามารถนำชิกิงามิประเภทที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง 2 ชนิดมาสร้างเป็นอาณาเขตของตัวเองนะครับซึ่งได้มีการคาดเดาจากเว็บแฟนดอมของมหาเวทผนึกมารนะครับว่าตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครที่เก่าแก่ที่สุดในมหาเวทผนึกมารนะครับเพราะว่าอายุของเขาเนี่ยอาจจะมี 2,000 ปีบวกๆเลยนั่นเอง เพราะว่าเป็นคนที่เคยปกครองเกาะญี่ปุ่นด้วยตัวคนเดียวนะครับก็คือน่าจะอยู่ในยุคสมัยแรกเริ่มของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลย ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้อวตารกลับมาในยุคปัจจุบันแล้วก็มาเจอกับยูตะนะครับซึ่งโดนยูตะฆ่าตายแบบง่ายดายมากนะครับคือแบบปูตัวละครนี้มานึกว่าแบบโคตรเก่งแน่นอนนะครับเป็นเหมือนตัวละคร OG มากๆแต่ว่าสุดท้ายโดนยูตะเนี่ยจัดการอย่างรวดเร็วไม่ได้เห็นความสามารถอะไรเลย คนต่อมาก็จะเป็นเล็กจี้สตาร์นะครับซึ่งเล็กจี้สตาร์เนี่ยก็เป็นคนที่กลับมาจากอดีตเนาะแล้วก็ปักหลักอยู่ในโตเกียวเขตที่1นะครับซึ่งเป็นเขตเดียวกันกับเมงุมิยูจิแล้วก็ฮิกุรุมะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รวบรวมทีมเพื่อที่จะพิชิตเกมคัดออกนะครับโดยทีมของเขาเนี่ยก็จะมีเรมิซึ่งเรมิเป็นผู้ใช้คุณไสยในยุคปัจจุบันที่ถูกเคนจาคุปลุกพลังขึ้นมาไม่ได้มาจากอดีตนะครับมีฮาเซโนกิเนี่ยมาจากอดีตแล้วก็มีฮาริซึ่งฮาริไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามาจากอดีตหรือเปล่าแต่ว่าเล็กจี้กับฮาเซโนกิเนี่ยมาจากอดีตนะครับเล็กจี้เนี่ยก็เป็นคนเหมือนหัวหน้าทีมเนาะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงใบเสร็จให้เป็นสิ่งของตามใบเสร็จนะครับอย่างเช่นใบเสร็จเขียนว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงใบเสร็จเนี่ยให้กลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ได้ส่วนฮาเซโนกิมีพลังในการเปลี่ยนอวัยวะร่างกายของตัวเองให้เป็นระเบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกระตาของตัวเองฟันหรืออะไรก็ตามแต่คนต่อมาครับก็จะเป็นฮากาเนะไดโกะซึ่งเขาเป็นปรมาจารย์นักดาบไร้ชื่อที่ไม่มีใครเทียบได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถูกอวตารกลับมายังยุคปัจจุบันโดยเคนจาคุแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ทำให้มากิของเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นคนมาสอนวิธีการใช้ดาบให้กับมากิในภาคเกมคัดออกตัวละครนี้ไม่ได้เป็นนักคุณไสยนะครับเขามองไม่เห็นวิญญาณคำสาปด้วยซ้ำแต่ว่าเขาสามารถสู้กับวิญญาณคำสาปได้จากสัมผัสของเขาจากการเป็นปรมาจารย์นักดาบอะไรประมาณนี้คนต่อมาครับก็จะเป็นโรคุจูชิมิโยะซึ่งเขาเป็นนักซูโม่จากยุคสมัยอดีตนั่นเองนะครับโดยอวตารกลับมายังยุคปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่ทำให้มากิเนี่ยเก่งขึ้นเพราะว่าตัวละครตัวนี้มี อาณาเขตแบบง่ายนะครับซึ่งอาณาเขตของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสนามซูโม่ที่กางไว้เพื่อเล่นซูโม่โดยเฉพาะนะครับโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องตกลงกันว่าจะเล่นซูโม่แล้วก็สู้กันภายในอาณาเขตจนกว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะยอมรับว่าใครเป็นฝ่ายชนะอะไรแบบนี้อาณาเขตถึงจะจบลงนะครับซึ่งอาณาเขตของมิโยะเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนห้องกาลเวลามากๆก็คือมันเข้าไปอยู่ข้างในนานเท่าไหร่ก็ได้ต่อสู้กันกี่ยกก็ได้แต่ว่าภายนอกเนี่ยคือมันจะผ่านไปแค่แป๊บเดียวอย่างเช่นถ้าเกิดต่อสู้ซูโม่กันข้างในเป็นแบบพันยกต่อสู้กันเป็นวันเป็นเดือนแต่ว่าข้างนอกเนี่ยอาจจะผ่านมาแค่แบบ1นาที2นาทีอะไรแบบนี้เลยก็ได้นะครับมากิที่เข้าไปฝึกซูโม่กับมิโยะทำให้มากิออกมาแล้วเก่งขึ้นแบบมหาศาลเลยคนต่อมาก็จะเป็นนางฟ้านะครับซึ่งนางฟ้าเนี่ยก็ได้มาจุติในร่างของเด็กหญิงที่มีชื่อว่าฮานะคุรุสุซึ่งการจุติของนางฟ้าเนี่ยมันจะต่างจากทุกคนในเกมคัดออกนะครับคือคนอื่นเนี่ยร่างต้นจะถูกยึดครองโดยคนที่มาอวตารร่างใช่ไหมแต่ว่าฮานะกับนางฟ้าเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับคล้ายๆกับยูจิกับสุคุนะแต่คือยูจิกับสุคุนะมันไม่ได้เต็มใจอยู่ร่วมกันแต่ฮานะกับนางฟ้าเนี่ยเต็มใจอยู่ร่วมกันแล้วก็แบ่งปันร่างกันใช้นะครับถ้าเกิดว่าถึงช่วงต่อสู้ก็จะสลับให้นางฟ้าออกมาต่อสู้ถ้าเกิดเป็นช่วงปกติฮานะเนี่ยก็จะเป็นคนควบคุมร่างซึ่งสาเหตุที่นางฟ้าต้องการอวตารกลับมายังยุคปัจจุบันเนี่ยมีอยู่2สาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุแรกก็คือต้องการมาจัดการพวกที่อวตารร่างกลับมาเกิดใหม่เพราะนางฟ้าบอกว่ามันเหมือนเป็นการผิดกฎต่อพระเจ้านะครับเธอเนี่ยต้องมาจัดการคนเหล่านี้ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลและเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้เธอกลับมาก็คือต้องการมาฆ่าสุคุนะที่เป็นคนอัปยศนั่นเองซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าผู้อัปยศที่นางฟ้าเรียกสุคุนะเนี่ยมันหมายถึงอะไรอาจจะเป็นความแค้นเรื่องราวในอดีตของนางฟ้ากับสุคุนะก็ได้นะครับเพราะสุคุนะก็รู้จักนางฟ้าเพราะสองคนนี้อยู่ในยุคเฮอันยุคสมัยเดียวกันนั่นเองส่วนอาคมของนางฟ้าก็คือการขจัดอาคมหรือว่าสลายอาคมของคนอื่นนะครับเป็นเหมือนการแอนตี้อาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างโหดเลยนะสามารถต่อสู้กับสุคุนะได้เลยและสุดท้ายก็จะเป็นพี่น้องคันคำสาปแผนภาพมรณะนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อ150 ปีที่แล้วซึ่งแผนภาพมรณะหรือว่าคันคำสาปเนี่ยมีทั้งหมด9ชิ้นแต่ว่าคนที่ได้อวตารกลับมายังยุคปัจจุบันหรือว่าได้กายเนื้อจริงๆเนี่ยมีแค่3คนนะครับก็คือโจโซที่เป็นพี่คนโตสุดเอโซพี่คนรองแล้วก็เคจิสุพี่คนที่3ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครยุคสมัยอดีตที่อวตารร่างกลับมายังยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ